ล่าสุดกลายเป็นข่าวดังสุดเอือมเลยนะคะ เมื่อเจ้าชายเขมรไม่ยอมจ่ายเงินโปลิศเทโรตามที่ได้คุยเอาไว้ ซึ่งล่าสุดหลังจากเจ้าชายเขมรไม่ยอมมาตามนัด ฝั่งของโปลิศเทโรก็เลยเคลื่อนไหวว่าจะต้องจัดการให้เด็ดขาด ที่ก่อนหน้านี้นักเตะโปลิศเทโรเพิ่งจะได้เงินเดือนจำนวน1เดือน แต่ว่ายังค้างอยู่อีก4เดือน ซึ่งปัจจุบันก็กำลังจะเข้าสู่เดือนที่5แล้ว โดยผู้ที่เกี่ยวข้องบางส่วน เช่นโค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมะคะ กุนซือชั่วคราวของทีม ที่ปัจจุบันก็โดนค้างเงินเดือน1เดือน กำลังจะเข้าสู่เดือนที่2ก็ยังไม่ได้รับเงิน เพราะว่าให้น้องๆนักเตะได้เงินไปก่อน ซึ่งหากย้อนกลับไปได้มีรายงานระบุว่ากลุ่มทุนเจ้าชายจากกัมพูชา มีการยืนยันจะให้เงินกับนักฟุตบอลจำนวนหนึ่ง และจะเดินทางมาที่สโมสร แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้รองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้ และสิทธิประโยชน์ได้ประกาศชัดๆ ว่ายังจะไม่ลาออกจากตำแหน่ง ตามที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ โดยหากกลุ่มทุนเขมรยังไม่มาจ่ายเงินตามนัด หรือคุยให้ชัดเจน ตามที่นัดเอาไว้คือกลางสัปดาห์หน้า ก็จะต้องมีการฟ้องร้องตามกฎหมายต่อไป ซึ่งได้เตรียมเอกสารหลักฐานเอาไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งทางด้านคุณนราพรชัยนิน รองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ของโปลิศเทโร FC สโมสรชื่อดังในศึกไทยลีก ก็เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับกลุ่มทุนกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณนราพรจะลาออกเพื่อรับผิดชอบความผิดพลาดที่ดีลกลุ่มทุนจากประเทศกัมพูชาเข้ามา แต่ว่าผลกลับไม่เป็นไปตามที่ตกลง สโมสรค้างค่าจ้างนักเตะและทีมงานกว่า 5 เดือน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะจัดการปัญหาได้ ซึ่งอย่างไรก็ตาม คุณนราพรยืนยันว่าจะไม่ลาออก เพราะเหมือนกับการหนีปัญหา แต่จะเร่งนัดกลุ่มทุนเขมรเข้ามาพูดคุยภายในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ หากไม่มาก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้รับการยืนยันว่าจะเข้ามาเคลียร์ แต่สุดท้ายก็ยังผิดนัดอีก ซึ่งถือว่าแม้นักเตะจะไม่ได้รับเงินเดือน แต่บางรายก็ยังทำหน้าที่ลงเล่นให้กับต้นสังกัด ซึ่งล่าสุดได้แพ้ให้กับสุโขทัย FC ในสกอร์ 2-3 เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดปัญหาก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เพราะทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ลงโทษแบนตลาดซื้อขายนักเตะ เนื่องจากถูกตัดสินให้แพ้กรณีที่ไม่จ่ายเงินชดเชยให้กับ 2 อดีตนักเตะ คือราฟาเอล ซักเซส ชาวไนจีเรีย กับคิดนา ชาวไลบีเรีย ที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับกระบี่ ที่มีการยกเลิกสัญญากันไป เป็นมูลค่ารวม 1,200,000 บาท โดยการแบนห้ามซื้อขายนักเตะ ถูกสั่งตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่าโชคดีที่ลงทะเบียนนักเตะก่อนมีคำสั่งแบน ก็เลยทำให้ผู้เล่นเข้าสู่ทีมสู้ศึกในเลกแรกได้ โดยปัจจุบันโปลิศเทโรทยอยจ่ายเงิน 1,200,000 บาทให้กับนักเตะทั้งสองคน แต่ก็ยังไม่ครบ ทำให้โทษแบนนั้นยังคงค้างอยู่ ซึ่งนั่นหมายความว่าโปลิศเทโรถูกห้ามซื้อขายผู้เล่นในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 ที่จะถึงนี้ และสำหรับนักเตะที่อยู่ในทีมตอนนี้ก็สามารถย้ายออกได้หากหมดสัญญากับทีม ซึ่งตามกฎฟีฟ่าระบุว่าหากสโมสรค้างจ่ายเงินเดือนนักเตะตั้งแต่ 3 เดือน สามารถย้ายทีมได้ทันที แต่ในส่วนของนักเตะใหม่ที่จะย้ายเข้ามาจะยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนลงเล่นในเลก 2 ได้ หากยังชำระหนี้ไม่หมด และฟีฟ่ายังไม่มีคำสั่งปลดโทษแบน ซึ่งระเบียบจัดการแข่งขันไทยลีกระบุว่าจำนวนรายชื่อขึ้นทะเบียนนักกีฬาฟุตบอลในแต่ละทีมต้องไม่น้อยกว่า 20 คน แต่ไม่เกิน 37 คน ซึ่งในจำนวนนี้ต้องเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่น้อยกว่า 3 คน โดยปัจจุบันโปลิสเทโรขึ้นทะเบียนนักเตะในเลกแรกอยู่ที่ 32 คน และหากไม่ชำระหนี้ตามที่กำหนด ทางฟีฟ่าก็จะมีบทลงโทษขั้นต่อไปตามมา นั่นก็คือการตัดแต้มในลีกอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวสุดฉาวในวงการกีฬาของกัมพูชาไม่ได้มีแค่นี้เท่านั้นนะคะ ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์เขมรนั้นโวยวายกันเอง บอกว่าไหนบอกว่าเป็นการแข่งขันระดับอินเตอร์ บอกว่ามีคนดูเป็นร้อย แต่กลับไม่โปรโมทคำว่ากุนขแมร์เป็นภาษาอังกฤษบนเวที มีแต่คำว่า KKIF อะไรก็ไม่รู้ โดยมีโพสต์นะคะ บอกว่าโปรแกรมมวย ได้ข่าวว่าโฆษณานับร้อยประเทศ แต่ว่าบนเวที หาคำภาษาอังกฤษว่ากุนขแมร์ให้ชาวต่างชาติจำได้สักคำ อยากจะโชว์อะไรกันจริงๆ แล้ว KIF นี่คืออะไร โปรแกรมเมอร์ไม่รู้เรื่องหรือไง หรือว่าตั้งใจให้เป็นแบบนี้ โดยเขาบอกว่ามีเพจดราม่าเพจหนึ่งออกมาแสดงความเกรี้ยวกราด ไม่พอใจผู้จัดรายการมวย ภายใต้การดำเนินงานของ KKIF หรือกุนขแมร์ International Federation สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ ที่มีพี่ศรีเขมรดำรงตำแหน่งเฮดนั่นเอง โดยลูกสมุนของพี่ศรีก็ได้เข้ามาแก้ต่างด้วยตัวหนังสือเล็กๆ ที่เขียนคำว่ากุนขแมร์บนขอบเชือกบางๆ ที่อยู่บนจอทีวี ขณะกำลังวิ่งกราฟิกแนะนำตัวนักมวย เพื่อยืนยันว่า KKIF ไม่ได้ละเลยการโปรโมทกุนขแมร์แต่ว่าจริงๆแล้วดราม่าเรื่องชื่อกุนขแมร์บน prop ต่างๆ ระหว่างการแข่งขันมวยในเขมรหลายรายการนั้นทำให้คนเขมรน้อยใจอย่างมาก เมื่อมองไปเจอคำว่ามวยไทยแทน โดยมีสาเหตุหนึ่งที่ชาวกัมพูชาหวังจะพึ่งพาการโฆษณาคำว่ากุนขแมร์ให้เสียงดังในทุกมิติ ให้ชาวโลกนั้นจดจำได้ แต่ก็ไม่เห็นหนทางที่จะสร้างชื่อเสียงจากตัวนักมวยกุนขแมร์ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเผื่อโอกาสว่าหากต่างชาติเห็นคำว่ากุนขแมร์ผ่านสายตาบ่อยๆ ก็จะเป็นที่จดจำจนอาจจะทำให้ชาวต่างชาติลืมเอกลักษณ์ของมวยไทยไปก็เป็นได้ โดยมีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่านี่เป็นการหากินทางลัด ถ้าจะต้องสร้างแบรนด์ของตัวเอง คงจะใช้ระยะเวลานาน การแย่งความสำเร็จของคนไทยนี่แหละ ไม่ได้ทั้งหมดก็แบ่งครึ่งหนึ่งก็ยังดี แล้วก็มาขอว่าเป็นวัฒนธรรมร่วม หรือไม่ก็มาเคลมว่าที่บ้านก็มีเหมือนกัน นี่เป็นการปล้น ฉกชิงวิ่งราวฉ้อโกง แล้วก็มาพูดว่านี่เป็นสิ่งที่ตัวเองเป็นต้นตำรับ จากนั้นก็มาอ้างกำแพงหินเก่าๆว่าเป็นความชอบธรรมของกัมพูชาโดยแท้ บางคนบอกว่ากุนขแมร์ ยังกับมวยเด็กอนุบาลมโนขึ้นมาจากจินตนาการที่เขียนเอาไว้ในกำแพง บางก็ว่าภาพแกะสลักเดิมแบบเต็ม บางส่วนที่ยังไม่ได้ตัดออก แสดงถึงด้านไกลของภาพที่มีภาพแกะสลักคนปีนเสาไม้ นั่นแสดงให้เห็นว่าบกตหรือกุนขแมร์ที่เขมรนั้นมาใช้อ้างว่าเป็นการต่อสู้ที่คล้ายกับมวยปล้ำรวมถึงการใช้อาวุธ ซึ่งแตกต่างจากมวยไทยอย่างสิ้นเชิง การปีนเสาท่าลักษณะที่คล้ายๆกับในอินเดียใต้ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมกีฬามวยปล้ำชนิดหนึ่งของอินเดีย แต่เขมรนั้นกลับมาเคลมทุกอย่างแล้วก็ใช้ชื่อภายใต้คำว่ากุนขแมร์บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าอยากเคลมว่ามวยไทยเป็นกุนขแมร์แล้วก็อ้างว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ของเขมรก็ต้องใช้คำศัพท์เขมรที่ถูกต้องเรียกร้องให้เขมรออกมาสู้กับสิงโตแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลยบางก็ว่าสงสัยกัมพูชาอยากจะให้โลกรู้ว่าเคลมคนอื่นมาได้สำเร็จเพราะว่าไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยขนาดเวทีมวยยังชอบมายุ่งกับเมืองไทยบางก็ว่าตอบง่ายๆเลยชาวกัมพูชาอยากจะมีชื่อเสียงในระดับโลกโดยเฉพาะวงการกีฬาแต่แล้วก็ต้องใช้มวยไทยมาอ้างบางคนบอกว่าสงสัยไม่มีดีจะอวดแล้วก็อาศัยอ้างศิลปะเพื่อแสดงว่าตัวเองเป็นต้นแบบอยากให้ตัวเองมีคุณค่าแต่ยังไงทาสก็คือทาสไม่อยากได้ของเจ้านายคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่กัมพูชานั้นไม่เจริญสักทีเพราะว่าไม่รู้จักคิดเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขมรนั้นอยากใช้คำว่ามวยไทยใจจะขาดแต่ก็กลัวจะถูกกล่าวหาว่าเคลมเขาก็เลยใช้คำว่ากุนขแมร์แทนเพื่อจะให้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกับมวยไทยแต่ต่างชาติเขารู้ทันหรอกเพราะว่าเขารู้จักมวยไทยกันหมดแล้วแต่กุนขแมร์นี่สิไม่มีใครรู้จักเลยบางคอมเมนต์บอกชาวกัมพูชาชอบมาด้อยค่ามวยไทยเพราะว่ามโนไปเองคิดเองว่ากุนขแมร์นั้นเป็นต้นตำรับของมวยในภูมิภาคอุษาคเนย์อยากให้ชาวโลกได้รู้จักกุนขแมร์แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครรู้จักเลยซึ่งสุดท้ายชาวต่างชาติก็รู้จักแล้วก็ยอมรับเฉพาะมวยไทย